ดิฉันชื่อนภัทรอรเจริญรูปนะคะ ทำผลิตภัณฑ์มณีจิน น้ำมันนวดแล้วก็พวกขี้ผึ้งหญ้าเอ็นยืดค่ะแล้วก็ ใช้ใช้ใช้แบรนด์ว่ามณีจินดา อันนี้ก็สินค้าเราก็อยู่ในกลุ่มของมณีจินดานะคะ แล้วก็ เป็นเกี่ยวผลิตภัณฑ์ที่ทำก็คือเป็นน้ำมันนวดสมุนไพร แล้วก็มาใช้เกี่ยวกับเรื่องการเคล็ดขัดยอกทั่วไปอะค่ะที่ใช้เกี่ยวกับการปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นเอ็นอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทั้งสองตัวเลยนะคะแต่ว่าเราใช้เราเราทำเนี่ยเราทำสูตรเย็น ก็จะมีความแพ้น้อยลงถ้าคนที่มีความแพ้เรื่องพวกนี้ก็ เรามีเรามองว่าทำไมเราทำถึงทำสูตรเย็นเพราะว่าเรามองว่าอัตราการใช้สูตรเย็นเนี่ยมันแพ้น้อยกว่าสูตรร้อน ตอนนี้ที่ขายอยู่หลักๆ คือนกออกบูธเป็นหลักกับร่วมกับ โอท็อป เพราะนกเป็นสมาชิก โอท็อป ด้วยนะคะแล้วก็ออกบูธก็ส่วนใหญ่ก็ร่วมงานกับพวกกระทรวงวัฒนธรรม พัฒนาชุมชนแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมวันนี้เวลามีการออกบูธเนี่ยเขาก็เชิญเราออกงานเพราะว่าเราเป็นวิทยากรด้วยเพราะว่าเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับ การดูแลตัวเองการนวดการบำบัดตัวเองยังไงเพื่อจะให้ คือขั้นต้นอะเบื้องต้นช่วยเหลือตัวเองที่บ้านอันนี้ที่น้องทำด้วยค่ะ หลักๆก็ไผ่ขมิ้นชันขมิ้นอ้อยหรือหญ้าเอ็นยืดพวกนี้เราก็จะสักขบวนการง่ายๆคือมาตรฐานคือเราต้องล้างให้สะอาดอะไรก็เรียบร้อยเสร็จแล้วกระบวนการผลิตก็คือเราต้องมาเคี่ยวเราใช้กับน้ำมันมะพร้าว มะพร้าวมะพร้าวเป็นหลักในการเคี่ยวยาสกัดยาออกมาแล้วก็ทำส่วนผสมแล้วก็แต่ใช้เวลาที่เหมาะสมและ เพื่อจะให้ ยามีคุณสมบัติที่ดีเพราะว่าพวกนี้เวลาเราเคี่ยวยาถ้าเคี่ยวนานเกินไปเนี่ยคุณสมบัติมันจะหายไปใช่ไหมคะเราก็ใช้เวลาที่เหมาะสมใช้ความร้อนที่เหมาะสมแล้วก็ผลิตสินค้ามา ตอนตอนบรรจุภัณฑ์
ตอนบรรจุภัณฑ์
แล้วก็ตอนที่เตรียม วัตถุดิบ
ค่ะ
คือถ้า มันเยอะก็ก็ต้องใช้คนมันไม่ทัน
ก็คือด้วยหนึ่งผลิตภัณฑ์ออกมามันจะใช้วัตถุดิบหลายตัว
ใช่แล้วก็ตอนที่ตอนที่กระบวนการทำวัตถุดิบอ่ะ
ค่ะ
มันจะต้องใช้คนแล้วก็กับบรรจุภัณฑ์ตอนเคี่ยวจริงๆแล้วใช้หนูใช้ใช้ใช้นกคนเดียวได้แต่ว่าตอนอื่นไม่ได้เลย
อืม
เทคโนโลยีสกัดสมุนไพรด้วยน้ำมันความร้อนต่ำอัตโนมัติ ประกอบไปด้วยหม้อต้มสกัดสมุนไพร เทอร์โมคัปเปอร์วัดอุณหภูมิภายในหม้อต้ม เตาให้ความร้อนควบคุมด้วยไฟฟ้า ชุดควบคุมการทำงานอัตโนมัติ หลักการทำงาน เตาให้ความร้อน จะให้ความร้อน ในขณะที่อุณหภูมิ ที่หม้อต้มยังไม่ถึงอุณหภูมิที่เราได้กำหนดไว้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าอุณหภูมิ ที่ชุดควบคุมการทำงาน เตาให้ความร้อนจะให้ความร้อนไปจนถึงอุณหภูมิที่ที่เราตั้งไว้จากนั้น นะครับเทอร์โมคัปเปิลจะเป็นตัวกำหนดให้เตา ความร้อนที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า หยุดการทำงานเมื่อถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ และสามารถตั้งเวลาของการ สกัดน้ำมัน ที่ความร้อนต่ำได้ เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการเองนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการ เฝ้าหม้อต้ม ประหยัดพลังงาน และก็ให้ความร้อนที่ค่อนข้างเร็ว เก็บความร้อนได้ดี เนื่องจากหม้อต้มสมุนไพรเนี่ยนะครับหม้อต้มสกัดสมุนไพรทำจากสแตนเลสสตีล ช่วยให้ผู้ประกอบการเองเพิ่มกำลังการผลิต ลดระยะเวลาของการผลิต และก็ประหยัดพลังงาน